พระเอกนักเรียนพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สองครั้งครับตั้งแต่ป.6 และก็ล่าสุดปวช.3 ครับพี่น้อง รายการตีท้ายครัวผ่านไปแล้วที่พี่น้องได้ชมกันบ่าย 2 โมงทางช่อง 3 พบกับตัวจริงเลยครับ
สอนรามมาแล้วนะแม่แก้วตา สอนรามมาแล้วนะแม่แก้วตา กราบเลยนะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
กราบเลยนะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
กราบขอบคุณครับ
ผู้ชมหญิงชายทั้งหลายที่มา อีกทั้งเจ้าภาพมีความศรัทธา ที่เมตตา มา ในงาน
คืนนี้ทั้งร้องทั้งรำครับพี่น้อง
ให้ท่านร่ำรวยถูกหวยรางวัลให้ท่านร่ำรวยถูกหวยรางวัล มีเงินเป็นล้านอย่าลืมลูกหลานสอนรามมีเงินเป็นล้านอย่าลืมลูกหลานสอนราม จะร้องจะรำนำสินของไทยเพื่อเป็นของขวัญรางวัลน้ำใจ ให้หญิงชายทั้งหลายที่มา
ครับฟังเสียงร้องให้พรกับพี่น้องทุกท่าน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเด็กก็แฟนคลับศรรามครับ แสดงในเขตกทมก็ติดตามอยู่ตลอดมาตั้งแต่ตะวันยังไม่ตกดินเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ แล้ว
ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆอ้าวโดนครับอาม่ามาแล้วศรรามครับ เด็กก็ติดตามหลานชายอยู่ตลอดครับขอบคุณนะครับ กราบขอบคุณอาม่าครับมอบรางวัลให้กับ หลานชายศรราม ก็เคยเป็นเจ้าภาพหาศรรามไปทำการแสดง การรำชุดนี้ ฝึกสอนโดยมนรักเนกราบครับพี่น้อง กราบขอบคุณครับแต่มายังนินจาเลยครับ นี่คนฝึกสอนครับนี่ครับนั่งมอง ผลงานของตัวเองถ้าถูกใจก็มีรอยยิ้มถ้าไม่ถูกใจก็ดูสีหน้าครับอาจจะเคร่งเครียดสักนิดหนึ่ง นี่
นิ้วอ่ะนิ้วอ่ะเก่งเลยนิ้ว
รางวัลมาอีกแล้วหนูหน้าเวทีลูก
รางวัล
ขอบคุณครับ
ลำไม่น่าได้
นี่ ขอบคุณครับ
ไหลอย่าโยกเข้าไปไหลมึงอ่ะ ตั้งใจลำหน่อย เขาจ้างมาเนี่ย
นี่โอ้โหพูดเหมือนคนมีอายุเลยครับเลย
มึงเล่นให้เขาฟรีเหรอฮะ
นั่นพอใจ
มาเอาตังค์เหรอเนี่ย
ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยเดี๋ยวไมเกรนขึ้นสมอง
ยาสุกเอาเผากิน เราลิเกไม่จะมาพาน้ำหอม ไหลมันโยกไป แม่ง ยิ่งโตยิ่งขี้เกียจ ถ่ายทำไมเล่า ร้านนี้ถ่ายทำไม
เอ๊ะ
ไปอายชาวโซเชียลเขา มึงย่อได้แค่นั้นไงมึงย่อได้แค่นั้นไง ย่อไปย่อเข้าไป บ้าบอ เหนื่อยยังฝึกมึงเนี่ยกูเหนื่อยจริงๆเลย
ครับ อ้าวศรรามตรงนี้ก่อนหนูรับรางวัลงี้ลูกเนี่ย
ไม่สนใจใยดี เอาแต่เงินเอาแต่เงิน แล้วไม่มีใครให้หนูมั่งไง
แต่ใจว่าอยากได้เดี๋ยวใจเย็นนะหนู
อายแล้ว
อ้าวสาวมาทางนี้ได้แล้วนี่นะคนเราครับเนี่ย พูดฟรีก็เป็นฟรีกับปะ
เอาแต่เงินเหมือนกันนะเราอะ
พูดไปอายเขา
โยนโยน
โน่นด้านซ้ายโน่น
เถิบ
ตามมึงอะมองมาตามมึงอะโน่น เขาให้รางวัลมึง
เฮ้ยไม่เห็นเลยไง
เรียกว่าไมโคร
เดี๋ยวเอาซะเองเลย
แอคไม่พูดคุยจะไม่รับ
ขอบคุณค่ะ
โยนโยน เถิบเถิบ เฮ้ยเฮ้ย เนี่ยครับชมบทบาทครับจากผู้นำทีมงานครับ พี่น้องหาชมกันได้ยากนะครับ
ขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัล
ครับ
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับ
ขออนุญาตนะ ฝากของลุงหน่อยครับผม
นี่เดี๋ยวดูพี่เลี้ยงรำ ตามได้เลย โยนโยน เถิบเถิบ เฮ้ย
มึงไม่หมุน มึงหมุนมึงหมุนนะ
นี่ครับ การรำพม่ารำป่านี่ไม่ใช่ของง่ายครับเนี่ย ร่างกายต้องแข็งแกร่งแข็งแรงจริงๆครับพี่น้อง แต่ยังไม่ถูกใจครูนะครับนี่นั่งมอง
อย่าไปชมมันมากลุงก๊อก
อะ
อย่าไปชมมันมาก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันเหลือง
แล้วเหลืองก็จะออกไปไง
ไอเด็กพวกเนี้ยพอดังแล้วออกไปหมด ถ้ามันออกไปตั้งศรรามงามสง่าฉันโดนยึดบ้านเลย วงมึงเป็นยังไงเนาะวง
นี่ครับ
ครับ
โยนโยน ทับทับ เนี่ยครับฝึกสอนชุดนี้โดยพระเอกคนรัก
ลุงนนท์รับรางวัลหน่อยแล้ว
มาอีกแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผู้มวยครับมอบรางวัลให้กับหลานชายศรรามครับแล้วก็ ดาวตลกน้องเต๋าของเราครับ
เอาแล้วครับศรรามงามสง่า เริ่มแล้ว
โอ้ยฮ่า โอ้
เก็บขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
แน่ลูกหมีสยบชัย เวลาทำการแสดงของเรายังมีกันอีกยาวนานคืนวันนี้พี่น้อง นานๆจะได้มาเขตกทมครับเราก็แสดงกันยันเลิกเลยครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวเลิกจะประกาศให้ทราบ โอ้ยฮ่า โอ้ย ครับรับไม่ได้ดังใจเลยครับ
แค่นี้มึงยังไม่ได้เหรอ
นี่
ลุงหลอดหยิบให้ผมทำไมล่ะลุง
เอาครับ เอาครับ ไอ้หล่นขอรำให้ดูเนี่ยจำไว้ดิ เอาพวงมาลัยไปก่อน นี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ครับ เอาครับ
มีเยอะจริง
เฮ้ยท่าอะไรวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย รางวัลไปแล้วศรรามรับรางวัลก่อนลง ขอเวลานิดนึงครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะ ไปลำต่อ
เอาลุงหลอดยังไม่ได้หยิบเลย
ครับขอบคุณนะครับ
ลุงหลอดหยิบก่อนเลย
เจ็บแล้วไม่ได้
ชมการแสดงกันต่อนะครับ
ไม่เห็นอายเลยลุง
ฮะ
ไม่เห็นอาย
โธ่ กูเหนื่อยแล้วนะกูโตแล้วเนี่ย ให้กูทำเป็นเด็กยาอ่อนไม่ได้ อย่าลืมผ้านี้นะ ตัวให้มันอ่อนหน่อย เอ๊ะ ไล่ไป ไล่ไปไล่มา นี่ได้แล้ว ต่อไป เป็นการลำ เขาเรียกว่าลองขวาน ดูว่าคมหรือเปล่า เขาให้ที่หัว
เข้าไหม
เข้าไหมจ๊ะ ไม่เข้าก็ดาบไม่คม ดาบไม่คมแล้ว เหนียว ขี้เหนียว บางท่านยังสงสัยว่าทำไมผมรู้ว่าเขาขี้เหนียว ผมเคยแอบดูเขาขี้ครับ โอ้โหเหนียวจริงๆลาดก็ไม่ลง แหมพูดแล้วหิวข้าว เมื่อกี้นี่รับหวานไปแล้วตอนนี้จะเป็นชอยอีกทีนึงดูจะเข้าหรือเปล่า เข้าไหม เข้าได้ครับเข้าได้เพราะซื้อบัตรไว้แล้ว มันเกี่ยวอะไรกันวะแฮะ ไม่เกี่ยวเลย ขอขอบคุณที่ซื้อบัตรกันเข้ามาครับ โอ้ ทำไมคนเยอะจังเล่า อายอ่ะ นี่เป็นการลำ กองยาว ใครมีมากูแต่กูไม่มีหรอก กูมีแต่มะนาว ใครมีเจ้าสาวกูไม่มี มีแต่ลูกชาย เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังแรงใจให้กับพระเอกศรราม หายเหนื่อย